แยกกันนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ตู้แอมป์กีตาร์เลยนะครับ นี่ครับ เปิด ก็จะมีเสียง เรื่องของความคลาสสิกด้วยนะครับ ฟังเสียงครับ ตอนเปิดนะครับ นี้เสียงออกลำโพงทั้งสองตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม กู้ตะวันออนซอน Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ลำโพงนะครับ ลำโพงบลูทูธที่ ตอนนี้เป็นที่นิยมกันอยู่นะครับ ตัวเล็กพกพาสวยงามครับ นี่ครับ ลำโพงบลูทูธ Fender Newport ทู ครับผม ซึ่ง เสียงดีมากนะครับผม นี่ครับ เป็นแพ็คคู่เลยนะครับ ซึ่งผมได้มาจาก Power Buy ที่เซ็นทรัลนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคุณสมบัตินะครับ ระยะเวลากว่าเกือบปีแล้วนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีครับ แบตอึดทน ก็เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ ที่ใช้พกพาในการ เดินทาง แคมปิ้ง เพราะว่าบลูทูธ เดี๋ยวผมขอดูคุณสมบัตินิดนึงนะครับ ครับสำหรับคุณสมบัติของลำโพง Fender Newport ทู นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์กีตาร์ดังนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมในยุโรปครับ ก็จะเป็นแบรนด์ อยู่ในระดับเดียวกับ Marshall นะครับ คุณสมบัติก็ เป็นลำโพงมีกำลังขับ สามสิบ วัตต์ครับผม ก็ชาร์จประมาณ สาม สามชั่วโมง สามารถใช้งานได้ เต็ม เต็มที่ สิบสอง ชั่วโมงครับผม ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ซึ่ง ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ตอนซื้อนะไม่ไม่ได้ซื้อมาคู่กันนะครับ เป็นเป็นการซื้อแยก ตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ แยกกันนะครับ ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท ถ้าสองตัวก็ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ถ้าซื้อสองตัวครับ แต่ว่าช่วงนี้เนื่องจาก Newport ทู นี่ รู้สึกว่าจะเปิดตัวมาได้ประมาณ ปีกว่าๆแล้วนะครับ ราคาก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดลงอยู่เหลือประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวละ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ผมแนะนำให้ซื้อสองตัวนะครับ คุณสมบัติพิเศษ คุณสมบัติเด่นของลำโพงตัวนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ผมชอบเสียงเวลาที่เปิดจะเสียงเหมือนกับ ตู้แอมกีตาร์เลยนะครับ นี่ครับ เปิด ก็จะมีเสียง ครับ นี่แหละผมชอบชอบตรงนี้แล้วก็ชอบดีไซน์ในเรื่องของความคลาสสิกด้วยนะครับ ฟังเสียงครับ ตอนเปิดนะครับ นี่ครับ ก็จะมีปุ่ม เพิ่มเสียงนะครับ มีเสียงกลาง เอ้ย มีเสียงแหลม เสียงเบส แล้วก็ มีเสียง อ่า เพิ่มลดเสียงได้นะครับ แล้วก็ปรับเสียงได้ สองระดับครับ ขออภัยครับ ปรับเสียงได้สิบระดับนะครับ ระดับความดัง ก็จะมีตัว เปิดปิดที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นสวิตช์นะครับ เป็นใช้โยก ข้างหลังก็จะเป็น ที่เสียบ ชาร์จนะครับ ก็มีที่เสียบชาร์จ แล้วก็อันนี้ตัวนี้สามารถใช้เป็น power bank ได้นะครับ กรณีที่โทรศัพท์เรา ไม่มี power bank เราก็สามารถใช้ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี สามารถเป็น power bank กับโทรศัพท์ได้ ก็มีสายเชื่อมต่อเข้ากับคอมนะครับ แล้วก็ใช้งานบลูทูธได้ด้วยครับ ก็เป็นลำโพงคลาสสิก สีสันสวยงามครับ มีสีแดงครับ สีแดงทอง สีแดงเงิน แล้วก็สีดำ สีดำ เงิน แล้วก็สีดำทองครับผม มีสีสีนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลองเปิด ผมจะลองเปิด เพลงให้ฟังนะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับ อ่า ครับ
โยป่ะใช่แล้วไว้ เออไว้เดทอย่างนี้
นี่คือความทุ้มของเสียงเบสนะครับ
สวัสดีครับ
เอาเลยน้องบ่าว
ลุย บอกลุยเว้ย
ฝูงนกหากินพบเห็น หากินไปตามเสรี
ลำโพงนี้นะครับมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติเราซื้อมาตัวเดียวใช่ไหมครับเราเปิดฟังเพลงโอเคก็ มันก็สมบูรณ์ครบเครื่องครับ แต่จุดเด่นของมันก็คือเมื่อเราซื้อเพิ่มอีกหนึ่งตัว มันสามารถนำสองตัวนี้มา มาเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดูโอ นะครับดูโอกันนะครับก็สามารถเชื่อมหากันได้นะครับ ซึ่งผมจะ ทำให้ดูนะครับ คือตอนนี้เราเชื่อมบลูทูธกับเครื่อง A นะครับสีดำ ทีนี้ เราจะเชื่อมให้มัน เราจะให้เสียงออกทั้งสองตัวนะครับ ผมก็เปิดนะเปิดตัวนี้ แล้วผมก็กดปุ่ม Duo ตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้ง ไฟก็จะกระพริบนะครับนี่ครับ ไฟจะกระพริบ สีเขียว แล้ว อีกเครื่องนี้ที่ต้องการให้เชื่อมเสียงเพลงจากเครื่องนี้ครับผมก็จะกดปุ่มแพรหนึ่งครั้งเท่านั้นเองครับ นี่ครับสีน้ำเงิน คือตอนนี้ลำโพงทั้งสองตัว เชื่อมต่อกันแล้วนะครับทีนี้เปิดเพลงให้ฟังอีก นะเริ่มใหม่ครับ
ได้แล้วไว้ เออไว้เดอย่างนี้ได้
อันนี้เสียงออกลำโพงทั้งสองตัวแล้วนะครับผม อันนี้คือเป็นเสียงโมโนนะครับ มันจะมีสามารถทำเป็นระบบเสียงสเตอริโอได้คือแยกเสียง ตอนนี้คือทั้งทั้งทั้งสองตัวนี้ ออกเสียงเดียวกันนะครับ มันไม่กระจายเสียงไม่แยกเสียงแต่เราสามารถทำให้เป็นสเตอริโอ ซึ่ง สามารถ เขาเรียกว่าอะไรผมอธิบายไม่ถูกเนาะ เอาเป็นว่ามันสามารถเป็นสเตอริโอได้เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติม ก็คือว่า ผมกด กดตัวไหนก็ได้กดค้างไว้ปุ่มสีเขียว กดค้างไว้ สองวิ อ่ะตอนนี้เป็นสเตอริโอแล้วนะครับ อ่ะฟังดู
โจมาได้แล้วไว้ เออไว้เดอย่างนี้ได้แล้วพี่เจ้ สวัสดีครับ
เอาเลยน้องบ่าวลุย
บอกเลยเว้ย
ก็เจ็บเติบอยู่เด้ หัวใจเพไผสิบ่เจ็บ แห่งเป็น
นี่นะครับก็จะประมาณนี้ครับเสียงเบสก็จะ ทุ้มนุ่มนวลแล้วก็แล้วก็ smooth มากแล้วก็เสียงแหลมก็ ค่อนข้างจะใสนุ่มเอ้ย เสียงออกจะใสแนวสดใสมากครับก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำมารีวิวให้เพื่อนๆที่สนใจครับมองหาลำโพงในช่วงใกล้หน้าหนาวแล้วครับเหมาะสำหรับการแคมปิ้งนะครับสามารถใช้งานได้สูงสุดสิบสองชั่วโมงเลยครับ ตัวนี้นะครับทั้งสองตัว ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ แต่ถ้า คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงลดราคาเนาะ เป็นช่วงที่มันออกมาแล้วได้ประมาณปีกว่าๆก็ลดราคาตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับตัวละ ห้าพันเก้าร้อย บาทท่านใดสนใจก็ มีขายอยู่ที่ Power Buy ร้าน Banana แล้วก็ร้าน ลำโพงเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วไปนะครับ หรือสั่งซื้อตาม Lazada ก็น่าจะมีนะครับแต่อาจจะ เราก็ไม่แน่ใจเป็นของปลอมหรือเปล่าไปซื้อที่ร้านดีกว่านะครับเราจะได้ทดสอบลองฟังเสียง วันนี้ก็ถือว่าเป็นการมารีวิวแนะนำ ฉบับแบบไม่มืออาชีพนะครับฉบับแบบว่าใช้งานจริง ถ้า สนใจก็ลองได้นะครับสายแคมปิ้งนี้ต้องพกแล้วนะครับอันนี้ เสียงดีครับเสียงไม่แพ้ Marshall นะครับ ราคาสูสีกันไม่ว่าจะเป็นอ่า Fender Marshall เจ บี แอล ก็อยู่ใน rate เดียวกันนะครับราคา ก็ประมาณนี้ ส่วนใครจะชอบแบรนด์ไหนก็ก็แล้วแต่ความ ความชื่นชอบของแต่ละคนนะครับแต่ผมชอบในความคลาสสิกของลำโพงตัวนี้รูปลักษณ์พกพาสะดวกตัวเล็กครับแต่เสียงกำลังเสียงดังมาก ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจวันนี้ผมก็มีโอกาสมารีวิวก็ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ มีโอกาสก็ลอง หามาใช้ดูได้นะครับผมต้องขอลาก่อนนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ